ปอกมะม่วงกวนกันจ้า ม่วงหลายกินบ่ทันเฮาก็หาวิธีเด้อค่ะเด้อหาวิธี ทำไว้ได้กินนานๆเราก็ต้องหาแนวมากวนนะ ปอกกวนเอาจากกระสันก็ได้ทิ่มซื่อๆเนาะเฮากินบ่ทันเนาะ ขายก็มีผู้ซื้อ ม่วงปีนี้บ่อึดกินใดก็บ่อึดกิน เราก็ต้องมาทำแปรรูปให้เป็น ให้ไว้กินนานๆเนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้องปอกก่อน ปอก มะม่วงน้ำดอกไม้เด้จ้ะนี่ น้ำดอกไม้อันที่ราคาแพงๆเขาเก่าขายสามสิบห้าสี่สิบเนาะอยู่ตลาด แต่เราเอามากวน เพราะว่าเรากินไม่ทันต้นของเราเองเนาะ เรากินไม่ทัน อันนี้มะม่วงอัน อันนี้มะม่วงสามฤดู กินบ่ทันเราก็ต้องทำไว้กวนไว้ เดี๋ยวแม่ปิ๋มปอกก่อนเด้อจ้าเด้อ เริ่มขูดแล้วเด้อจ้านี่ ขูดซอยกันขูดซอยกันมันจังสิแล้วไว้
แม่ต้องเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซั้นมันก็จั่งสิมันบ่ไหม้
แล้วแล้วมันนั่นแล้ว สิบอก นั่นแล้ว ยามเฮาสิเฮ็ดมีแดดบ่ล่ะ
จั่งยาวมันบ่
ข้อยเป็นคนใจร้อนเด้บ่ใจร้อนบ่ใจ ไปเฮ็ดกินมีแต่อยากแล้ว ขูดไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อขูดไปเรื่อยๆก่อน
มันมีพอสิบ่ได้
ขูดมะม่วงกวนเด้อจ้ะเด้อนี่ใส่วิธีเอาส้อมขูดเอา เดี๋ยวเราไปกวนอีกเบิ่ง ขูดไปเรื่อยๆก่อนนะจ้า เราเสร็จแล้วเราก็เอามะม่วงมากวนเด้อค่ะเด้อมากวนไฟ ใส่ไฟแล้วเราก็กวนไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยจ้ะ กวนถ่านเนี่ยจ้ะนี่กวนถ่าน จะกวนไปเรื่อยๆได้จ้ะเด้อ มันกำลังร้อนเลยจ้ะนี่ ร้อนขึ้นมาเพิ่นก็สิ อันนี้แน่ได้บันดินได้กระเด็น <coughs> เราก็จะกวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจ้ะเด้อจนกว่า จนกว่ามันจะแห้ง เราเสร็จแล้วเราก็เอามะม่วงมากวนด้วยค่ะเด้อมากวนไฟ ใส่ไฟแล้วเราก็กวนไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยจ้ะ กวนถ่านเนี่ยจ้ะนี่กวนถ่าน จะกวนไปเรื่อยๆได้จ้ะเด้อ มันกำลังร้อนเลยจ้ะนี่ ร้อนขึ้นมาเพิ่นก็สิ อันนี้แน่ได้บันดินได้กระเด็น <coughs> เราก็จะกวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจ้ะเด้อจนกว่า จนกว่ามันจะแห้ง เริ่มจะได้ที่แล้วจ้ะเพื่อนๆพอแล้วนี่ พอแล้วเราก็เอาไว้ให้เย็นก่อนเนาะเราค่อยไปตาก <coughs> นี่นะคะได้ที่แล้วได้นี่ ทีนี้เราจะเอาไปตากให้เย็นก่อนนะจ้ะเด้อ ภาชนะเรายังไม่ เราต้องให้เย็นก่อนเราต้องไปใส่ภาชนะที่เราจะตากเนาะค่ะเนาะ ให้เย็นก่อนนะจ๊ะ